กลิ่นอายเก่าๆ เค้กป่ากาแฟป่าคาปูชิโน่หรืออะไร
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay,
จริงๆก็ คือไม่ช่วยได้ มีปีกไก่
even if we run late.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆค่ะตะลุยค่ะ ร้านเค้กหาร้านเค้กอร่อยๆทานนั่นเองค่ะ
เราเดินหาเค้กนะคะ ก็เจอตลาดอีกแล้วค่ะเพื่อนเพื่อน ตลาดขายของนะ ตลาดสดเหมือนบ้านเราเลย นี่เห็นไหมตลาดสด มีผ้าพันคอมีเสื้อกันหนาว แต่เราไม่ซื้อนะคะ ตลาดสด ตลาดสดโฮมโปร เลียบทางรถไฟยาวไปค่ะ จากทางหินกลายเป็นทางลูกรังนะคะ ทางลูกรัง
ไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่าตอนนี้จะบริหารท้อง
เรื่องตอนนี้ มารู้ทางเลย
ตอนนี้เราค่อยๆเดิน
เราเพิ่งมาเจอบ้านไม้นะคะ
ค่อยๆเดินค่ะ
นี่โรงสีสมัยก่อนแน่เลย
เหมือนอพเทก เราไม่ต้องไปอพเทกหรอกเพราะของมันแข็ง
เทคบ้านเรา บ้านเรือนเก่าๆ สไตล์เก่าๆ
อันนี้ใช่บอกที่ยายเก็บมาขายอ่ะ
เออ นี่แหละ เราเดินตามสงสาร ป่านะ
แมว
GPS
ไม่พาขึ้น
เราไปกินเค้กนั่นนะคะ เดินประมาณ1 ชั่วโมงยังไม่ถึงนะคะ ทริปนี้จะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงเพราะเราเดินนะคะ ได้ปลดปล่อยค่ะ พลังงานเพชรเหลือหลายนะคะ ดังนั้นต้องเอาออก
ฟ้าไป
กินไอติมอยู่มันจะไปหาเค้กได้ไงป๋านี่
จะเยี่ยมนะ
ไปว่าเขา อุ้ยมีดอกชบาด้วย ร้านไทยหรือเปล่า ไม่ใช่ร้านไทยนะคะ เรายังหาร้านโหกลิ่นเฟอร์นิเจอร์เก่าๆมาเลยค่ะกลิ่นอายมนต์ขลังของความเก่านะคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จากเส้นทางเดินเราก็มาทางลูกรังไกล ทางเราสุดซอยไม่มีใครเดินนะคะ
อาริน
มีแต่พี่ไทยเราสองคน ทางลูกรังจริงๆ โรยไปด้วยหินก้อนโตนะ หินก้อนโต เอาเหรอ ร้านเค้กของมุมนี่คือเค้กเราค่ะป้าค่ะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
ปิดให้บริการ พอทำ
เปิดบอก เปิดวันนี้วันที่8บอก
โอ้ยกลิ่นมาอยู่ เปิดไหม
ฮะ
เอาร้านเค้ก
กะแล้ว
ไปชิมรสชาติก่อน
เอากาแฟบอกมันมีไอซิ่งให้อยู่
เอา นั่นไงมันเขียน
Ülemisest
นาโปเลียนเนาะ
Ja
อันนั้นเขียนนโปเลียน
นะ
โดยนโปเลียนเป็นอย่างนั้นนะไม่มีไอซิ่ง
Nii, siis see mango passion.
เราจะทำนอชคัทนโปเลียนคาเค้ก
นาโปเลียนยา
จะอะไร
คาเฟ่
ขี้ ห้องน้ำไม่ให้ขี้นะคะ ต้องทำอะไรอ่ะ นี่คือห้องน้ำที่ร้านเค้กนะคะ เดินมาตั้งไกล ดีนะชักโครกไม่หนีบตูดคอย แต่หนีบอย่างอื่นแทน หนีบขา ในที่สุดเราก็มาถึงเค้กหรือว่าร้านเบเกอรี่ขึ้นชื่อของที่นี่นั่นเองค่ะ เราก็ตามพี่ Google มานะคะ โดยป่ายอดนำทางค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศดื่มกาแฟกับเค้กค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นร้านเก่าแก่ค่ะ เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าก็มีผู้คน เดินมาซื้อน่าจะ ตามมาจาก Google เหมือนพวกเรานั่นเอง ถือว่ารสชาติของเค้กก็โอเคแปลกใหม่ดีค่ะ แต่ที่ถูกใจของเพชรก็คือกาแฟค่ะ กาแฟลาเต้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะใช้เวลาเดินเกือบชั่วโมงนะคะ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ะ เพราะว่าเราได้เห็นสิ่งใหม่ๆต่างๆในเส้นทางกว่าจะถึงร้านเค้กนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่ทานเค้กเสร็จนะคะ เราก็จะเดินทางต่อค่ะ ก็คือเดิน เที่ยวชมดูท่าเรือของที่นี่นะคะ เราจะดูว่าประเทศไหนรวยหรือไม่รวย ป่ายอดแกก็บอกว่าให้ดูที่ท่าเรือค่ะ ถ้ามีเรือยอชต์จอดอยู่เยอะๆ ก็แสดงว่าประเทศนั้นรวยนั่นเอง เดี๋ยวเพื่อนๆมาตามพวกเราชมกันค่ะ ว่าท่าเรือจะมีเรือยอชต์มากน้อยเพียงใด เราจะไปให้ถึงที่สุด จุด
โอ้ทะเล
หมายค่ะ
อ๋อจะกินทะเลแล้วแพทดูสิ
ทะเลที่ไหนล่ะคะตึกร้างนะ
นู่นน่ะ นู่นน่ะ เห็นบอกนู่นน่ะ
มาดูทะเลป่าอ๋อทะเลจริงด้วย
ฟ้าสีครามสดใส
เรามารู้
มองเห็นเรือใบ
จะพาไป
ล่อง ในทะเล
จะพาไปอะไร
แค่เจ้าก็เห็นแม่งไม่มีเรือยอชต์เลยค่ะ
แสดงว่าประเทศนี้เขาไม่มีเรือยอชต์แต่เขามีเรือสำราญ
แสดงว่า
เราเจอดอกไม้แล้วนะคะ มีทุ่งดอกไม้ กับบรรยากาศทะเล
แค่อันนี้ก็เรียกอาเกบริก
อาเกบิเกประเทศนี้ก็จะอยู่นี้นะ เขาว่าประเทศจะรวยหรือจนป่าบอกว่าให้ดูที่ท่าเรือ ไม่มีเรือยอชต์แสดงว่าจนค่ะ
ไม่มีเรือสำคัญมีแต่เรือหาปลาเห็นไหม
<laughs> เมื่อกี้มันใสนี่มันมีน้ำสกปรกกับป่ามีแต่น้ำมัน มีปลาให้ปลา
ไม่ใช่
เนี่ยเห็นไหมขยะเต็มเลยขี้ลอยมาแล้ว
หลังจากที่เราเดินชมท่าเรือเสร็จนะคะเราก็เดินกลับมาที่โอนทาวน์เช่นเคยค่ะ เพื่อจะเดินกลับทางโรงแรมนั่นเอง ตรงโอนทาวน์ก็จะมีร้านขายของมากมายนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ใครมี
นี่คือ <laughs> สถานทูตรัสเซียนะคะ เป็นการบอกว่าหยุดสงครามได้แล้ว เขาก็มาประท้วงเอารองเท้าอะไรมา เฮ้ยสถานทูตรัสเซียอยู่โอนทาวนะคะ
เมื่อวาน
จตุรัสอะไรปะ
เจ๊เธอพาหมาไปคอยกับผู้ชาย
เฮ้อคอยบ่ชอบหมา คอยไม่เอาหมาคอยเอาคนเค้กร้านนี้เหรอคะ อุ้ยเราไปเวียไป
หลังจากที่เราเดินมาสักพักค่ะ เราก็เจอร้านขึ้นชื่อของโอนทาวเช่นเคยค่ะ เราก็จะแวะดื่มนะคะ ที่นี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะถูกกว่านอร์เวย์มาก
เร็วใช่ไหม
6 โมงเย็นแล้วนะคะเนี่ย วันนี้กับเมื่อวานแตกต่างมาก วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม ผู้คนมากหน้าหลายตาออกมาเดินรับลมชมแดดนะ
คนมันก็เลยเยอะกว่าเมื่อวาน
แล้วก็ตามด้วยนั่งดื่มค่ะ
หลังจากที่เดินเสร็จนะคะ เราก็กลับมาโรงแรมเพื่อพักผ่อนค่ะ เรามีเวลาไม่มากนะคะ เพราะว่าเรามีจองโต๊ะอาหารไว้ที่ฮิลตันนั่นเอง โรงแรมฮิลตัน1 ทุ่มค่ะ
ได้เวลาออกไปดินเนอร์แล้วนะคะ
โอ้โห รองเท้าแพงใช่เปล่า ช่วยเวอร์ซาเช่ตัวที่ใส่เดินวันนี้ไม่ได้เลยครับ
ทำไมหนักเหรอ
หนัก
รองเท้า
รองเท้ามันแพงค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเราจะไปทานอาหารนะคะ ที่ฮิลตันโรงแรมฮิลตันนั่นเองค่ะ นัดไว้1 ทุ่มนะคะ เวลาพี่ไทยถึง1 ทุ่มยังป๋า
1 ทุ่ม 15ไม่นับ
15ไม่นับนะคะ มันก็ยัง1 ทุ่มอยู่นะ
1 ทุ่ม
เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าเขาจะยกเลิกโต๊ะเราหรือเปล่านะคะ นอนเพลินค่ะ มัวฟังแต่อะไรนะบริตนีย์สเปียร์ พระเจ้าช่วย
Britney Spears Britney Spears
ทุ่มหนึ่งพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ ยัง
ยัง
สวยๆอยู่เลย
ไม่ตกดิน
ในการท่องเที่ยวของเรานะคะ งานหลักคือดูผู้ชาย
นี่ outlet
<laughs>
outlet เอา outlet มันเข้าทางนี้ outlet
ส่วนงานรองเราทำอะไรคะ เราก็เดินสิคะ ทะลุได้อยู่ปะ
ครั้งที่แล้วก็ทุลงนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ เราไม่ได้ทะลุมั้ง
ใช่ใช่เราทำตรงนี้อยู่
เราทะลุตรงนี้นะคะ เราหาทางนะคะ ที่เดิมเราไม่ไป เราจะไปทางลัดนั่นเอง ผู้คนเงียบเหงามากเลยค่ะ ไม่รู้เขาไปไหนหมดนะ
แต่ว่ามันต้องอยู่ในนี้
ถิ่นเราอยู่แต่มีตำรวจมาปะ
Polizei Polizei เจ้าข้างนี้ไม่ได้ต้องเข้าแดงตรงที่เราข้ามเมื่อกี้
อ๋อ
Polizei
เดินไปนะคะทำถนนหนทางตลอดเลยเมืองนี้ เส้นทางในการทางเนอะอุ้ยเราเจอผู้ชายแล้วปะ ใช่เลย
มันต้องเป็นไส้เลื่อนแน่ๆเดินแบบไข่สีกันนะ
<laughs> ไส้มันเลื่อนใช่ไหม
เออดูเดี๋ยวจื้อ
<laughs>
อ่ะจื้อจ้า
เมื่อคืนเรามาทางโน้นนะ เรามาป่าเมื่อคืนนะคะ ป่าผู้คน เขาก็พามาเดินพาลูกมาเดินนะคะ ส่วนพวกเราก็มาเดินกับใครกันเนี่ย น่าจะโรงเรียนนะมีสนามฟุตบอลด้วย เราเจอฮิลตันแล้ว ฮิลตันข้าวที่โรงแรมฮิลตันนะคะ
ทาน
ฮิลตันมีสาขาอยู่ทั่วโลกนะคะเนอร์นะคะ ฮิลตันจริงๆนะเราจะเข้าตรงโรงแรมนะคะ
ไอ้ก็ลองอยู่
รู้มากเลย รีสอร์ท
ชั้นสอง
ชั้น2ใช่ไหม เราจะไปชั้น2คนกดลิฟต์ให้เราด้วย เราจะเดินตามผู้ใหญ่ไม่ใช่อะไรนะคะ
มันมีลิฟต์หกตัว
เราจะได้ไม่ต้องเปิดประตู
มีลิฟต์หกไหนอีกมีหกตัวและห้าตัว
ทางไหนปะ ฮิลตัน ตรงนี้เราไปแล้วเมื่อคืน
อันนี้เราไปมาแล้วครับ
<laughs> ถึงเรียบร้อยรีบเช้า
แต่ว่าเป็นฟลอร์มันสูง
มีสปาด้วย
เนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนข่อยก็นั่งร้องไห้แล้วว่าเออทำไมอะไรประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้คือเรารู้ไงคนเฒ่า
สเกลลอปนะคะ
ก็เหมือนผัวนางเอ๋บอกนางเอ๋น่ะ ฉันแค่กลัวว่ากลัว
สลัดนะคะ เพิ่งเคยกินนะคะซีซ่าสลัดใส่ไข่ ค่ะซีซ่าสลัดใส่ไข่ไม่เคยเห็นนะ
ข่อยก็ไม่เคยเจอ
ที่นี่ที่เดียว
แต่ว่าใส่เนื้อไก่อ่ะเคยเจอ
อืม
แต่ว่าใส่ไข่เคยไม่เคยเจอ มันอาจจะเป็นไฮไลท์ของ ฮิลตันก็ได้
อืม มาถามด้วยนะกุ้งไหม ซีซ่าสลัดใส่กุ้ง มี starter ใหญ่ขนาดนี้ จัดกับป๋าค่ะ
ไอ้ที่เราไปกินแซกทูนมันก็ยังช่วยได้ไงเพราะเรามีปีกไก่ไง
แทะเลยนะคะ ง่ายดีไม่ต้องหั่นยาก ป๋าจะพาเพชรไปผ่อนคลายนะคะ
ได้แค่ภา วนา
คุณจะพาฉันไปผ่อนคลายที่ไหนคะ หลังจากที่ทานดินเนอร์โรแมนติก
เจ้าจะเป็นคนพูดเองว่าไปเล่นสัก20 ขวดไหม
ไปเรียนสีสุด
20 ยูโรไหม
จะไปนั่งห้องอุ่นๆ ให้มีหมอกควันนิดหนึ่งนะคะ สรุปแล้วเราก็ได้โต๊ะตามที่เราหวังนะคะ ถึงแม้ว่าจะไปสายแต่เราก็ยัง ได้โต๊ะที่เราจองไว้ค่ะ ตอนแรกก็หวั่นๆเหมือนกันค่ะ ถ้าเราไปสายนี่เราต้องเสีย โต๊ะที่ไป อาหารก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่านอย่างสลัดของเพชร ขนมปังแข็งมาก เนื้อก็รสชาติดีค่ะ แต่ว่าเหนียวไปนิดนึง โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้ามาดูว่าชีวิตใน Tallin เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.